สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ติดตามทุกท่านและ เพื่อนเพื่อนใน Facebook ทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนดอนเจดีทุกท่านครับ เพื่อนเพื่อนคนสุพรรณ ทั้งหลายที่มาอุดหนุนหน้าร้านของเรากับ สวนเสกไม้มงคลนะครับ มีหน้าร้านอยู่ที่ข้างองค์พระนเรศวรตรงข้างหน้าโรงพยาบาลดอนเจดี เปิดขายทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ วันนี้ ทางเราจะมารีวิวไม้หน้าร้านของสวนเสกไม้มงคลนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอิมเงินนะครับ จะมารีวิวต้นกวนอิมนะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะครับ มีทั้งกวนอิมเงินและกวนอิมทองนะครับ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งที่ซึ่ง ค่อนข้างเลี้ยงง่ายพอสมควรเลยนะครับ กวนอิมเงินกวนอิมทองของร้านสวนเสกไม้มงคลเรามี ให้ลูกค้า แล้วนะครับ หลังจาก ไม่ได้เอามาขายหน้าร้านเสีย พักใหญ่ ๆ นะครับ ตอนนี้มีแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ ยังมองหากวนอิมเงินกวนอิมทองนะครับ เป็นไม้มงคล ที่ควรมีปลูกไว้ในบ้านเพื่อเสริมพลัง ทางด้านการเงินนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้แล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองนะครับ กับสวนเสกไม้มงคลนะครับ ขายอยู่ที่ กระถางละ 60 บาทนะครับ สำหรับ สวนเสกไม้มงคลนำมารีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นบางส่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอิมเงินอีกเช่นกันนะครับ กวนอิมเงิน กวนอิมทองนะครับ เราก็จะมารีวิวพุ่มสวยๆเลยนะครับ 60 บาทนะครับ 1 กระถาง 60 บาท ลูกค้าท่านใดที่เคยมองหาแล้ว ตอนนี้ทางสวนเสกไม้มงคลเราจัดมาเต็มนะครับ มีอยู่ประมาณ 100 กระถางนะครับ ท่านใดเอาเยอะมีส่วนลดให้ 5 บาทนะครับ ทางสวนเสกเราจะไม่ลดให้ลูกค้าเยอะนะครับ อันนี้ก็จะถัดมาก็จะเป็นค้าใบตองนะครับ ค้าใบตองของเราก็สวยนะครับ อันนี้อยู่ที่ 350 บาทนะครับสำหรับค้าใบตองของเรา ถัดมาก็จะเป็นไอวี่ด่างนะครับ ไอวี่ด่างของร้านเรา จะอยู่ที่ราคา 200 บาทไม่รวมส่งนะครับ เฉพาะหน้าร้านเท่านั้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเงินเต็มบ้านนะครับ รวยไม่เลิกนะครับ ไม่ใช่เงินเต็มบ้านขอโทษที เพื่อนๆนะครับ จะมีทั้งตัวด่างและไม่ด่างนะครับ สำหรับรวยไม่เลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไม่ด่างนะครับ จะมีตั้งแต่ราคา 50 บาทถึง 100 บาทนะครับสำหรับรวยไม่เลิกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตระกูลหน้าวัวใบจะเป็นบันดังเจ้าสัวฟอร์มกอนะครับ สวย ครับ แล้วต่อมาก็จะเป็น ออมเงินออมทองนะครับ ออมเงินออมทอง อันนี้ก็จะเป็นออมทองนะครับ สีสันของใบนางสวยมาก ครับต่อกันครับออมทองใบกันใหญ่บึ้มบั้มเลยนะครับออมทองของเรานะครับ เนี่ยครับ ออมทอง ใบใหญ่นะครับ ขึ้นหลักแล้วจะอยู่ที่ กระถางละ800 บาทนะครับ สำหรับที่ออมทองที่ขึ้นหลักนะครับ สวยเวอร์วังอลังการนะครับ งานเขาสวยงานเขาดีนะครับ สำหรับออมทองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบใหญ่มาก สำหรับออมทอง ของเรานะครับกับสวนเสกไม้มงคลมีหน้าร้านอยู่ที่ข้างองค์พระนเรศวรอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีตรงข้างหน้าโรงพยาบาลดอนเจดีย์สำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆมันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ